กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดีพี่น้องฝั่งลาว สวัสดีเด้อพี่น้องฝั่งไทย สบายดีพี่น้องต่างประเทศจ้า สบายดีทุกคนเนาะที่เข้ามาฮับเบิ่งฮับชมช่องสาวหล้าพากินพี่น้อง มาทุกคน มื้อนี้สาวหล้าก็พามากินจุจุพี่น้อง ซอยจุเนาะ แต่ว่าอย่าถามเด้อว่าเป็นหยังมันคือขาวเนื้อเนาะ เพราะว่าสาวหล้าลวก เพราะสาวหล้าบ่กล้ากินดิบเนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้ากินแต่ลวกให้มันพอสำลาพี่น้องเอ้ย ขอกินน้ำก่อนพี่น้อง มา มาทุกคนมากินนำสาวหล้า พบพ้อกับสาวหล้าพากินอีกแล้วพี่น้อง มาพบพ้อกับช่องสาวหล้าพากินอีกแล้วเนาะ มื้อนี้กะได้ซอยจุพี่น้องเอ้ย ซอยจุแบบลวกสุกเนาะ บ่ได้กินดิบพี่น้องเอ้ย มามามา บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง กำลังหิว นี่แจ่วสาวหล้าเฮ็ดเองเนาะ ซอยจุแบบแซ่บๆ ถึงกินสุกกะเป็นดีต่อสุขภาพพี่น้อง กินดิบบ่อันตรายเนาะ ย้านเกิดแม่พยาธิ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อทุกคน มากินนำสาวหล้าเนาะ ซอยจุห่อกับ ห่อผักเข้าไป ใส่ผักลงไป ห่อด้วยผักนางเลิศพี่น้อง ตามด้วยผักอีหยังเขาเอิ้น ภาษาไทยสิเอิ้นผักอีหยังพี่น้อง บ้านสาวหล้าเอิ้นผักนางเลิศเนาะ อื้อหือ กินกับข้าวเหนียว แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ซอยจุยามแลงเนาะ เนี่ย บ่กล้ากินแดงพี่น้อง สาวหล้าก็เลยลวกให้มันสุกเนาะ นี่เป็นตับ ข้าวเหนียวฮ้อนจ้ำแจ่ว แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ผักนางเลิศ ห่อเข้าไป ตามด้วยผักชีลาว บรรยากาศดีๆ พี่น้อง อยู่ดาดฟ้าคือเก่า อากาศเย็นดี ยามแลงๆ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ไผที่เข้ามาหาเบิ่งหาชมช่องสาวหล้าพากินก็มาเด้อ มากินนำสาวหล้าเด้อจ้า ซอยจุ๊แบบแซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย แต่สาวหล้าบ่กล้ากินดิบเนาะ สาวหล้าเลยไปลวกให้มันสุกก่อน แซ่บคักอีหลีพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อทุกคนเอ้ย มากินนำสาวหล้าเด้อจ้า บรรยากาศดีๆ มานั่งกินข้าวยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย อาหารก็แซ่บ อากาศก็ดี นี่ แจ่วขมๆ อื้อหือ ข้าวเหนียวจ้ำไป เอาคักพี่น้อง สุดแซ่บนำซอยจุ๊นี่แหละ ว่าสิกินดิบกินสุกก็แซ่บพี่น้องเอ้ย คุยตับจักบาดก่อนพี่น้องเอ้ย ความแซ่บมันบ่อยากสิเว้า บ่อยากสิเอ่ย แจ่วเพี้ยขมๆ สบายดีเด้อทุกคนเด้อ สบายดีคนที่เข้ามาเบิ่งรับชมเนาะ ขอบใจทุกคนเนาะที่แวะเข้ามาเบิ่งรับชมช่องสาวหล้าพากินพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อจ้า สาวหล้าพากินมื้อนี้ ไผที่แวะเข้ามาหาเบิ่งรับชมก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวหล้าแหน่เด้อจ้า จ้ำจุพี่น้องเอ้ย จ้ำจุสุก ตอนนี้ยังเก็บนาทีเก็บชั่วโมงอยู่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ สุดยอดเลยพี่น้อง ซิมเบิ่ง หัวตะไคร้ ห่อผักเข้าไป ใส่ผักเยอะๆ คุยแจ่วคักๆ พี่น้อง แจ่วขม สุดใจเลยพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตกินน้ำอีกก่อนพี่น้อง เอาเนาะทุกคน มานี่สาวหล้าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามาหาเบิ่งฮับชม แวะเข้ามาหาเบิ่งฮับชมช่องสาวหล้าพากินเนาะ ก็กราบขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องที่มาเป็นกำลังแรงใจให้สาวหล้าเนาะ สาวหล้าก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้า ไผที่เข้ามาหาเบิ่งฮับชมกันเนาะ ช่องสาวหล้าพากินนี่ มื้อนี้สาวหล้าพากินจ้ำจุพี่น้อง จ้ำจุ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แจ่วแบบเผ็ดๆ จักหน่อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้าทุกคน ขอขอบใจเนาะทุกคน พ้อกันคลิปหน้าเมนูหน้าพี่น้อง บ๊ายบายทุกคน